สวัสดีครับไรอันครับ
สวัสดีครับ
อา สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไรอันเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพไรอันนี้เป็นลูกครึ่งอะไรไหมทำไมชื่อไรอัน
เป็นครับ
เป็นลูกครึ่งอะไรฮะ
พ่อเป็นแขกครับ แม่เป็นเจ้าบ้าน
ไรอันจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกครึ่งอะไรเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะ แล้วทำไมถึงชื่อไรอันครับ
คุณพ่อเขาชอบดูหนังฝรั่งครับ ก็เลยตั้ง
อ๋อพ่อชอบดูหนังฝรั่งแล้วน้องมีน้องมีพี่อะไรไหม
มีน้องชายครับ
น้องชายชื่อ
ชื่อแพทริก
วันนั้นน่ะโอ้โห
แพทริก
นึกว่าอยู่ที่ แอล เอ ทั้งคู่เอ
แพทริกสเวนสันเลยใช่ไหม
อ เออแล้วฝันของไรอันในรายการคืออะไรครับ
อยากจะ นำเงินไปปลดหนี้ให้ครอบครัวครับ
อืมที่บ้านเป็นหนี้อะไรครับไรอัน
คือช่วงโควิดเนี่ยคุณแม่ก็เอาบ้านเนี่ยไป จำนำครับ เป็นหนี้หนึ่งแสนบาทครับ
อืม เอาบ้านไปเข้าจำนองเอาไว้
ใช่ใช่
แล้วไปจำนองเอาเงินมาเพื่อทำอะไรครับ
เพื่อใช้หนี้ครับ แล้วก็ จุนเจือครอบครัวครับ
อืม ก็คือเอามาใช้จ่ายในครัวเรือนเหตุเพราะอะไรทำไมถึงต้องไปกู้ปกติพ่อแม่มีงานทำไหม
ก่อนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยคุณแม่เขาทำงานกับบริษัทนะครับ แล้วก็คราวนี้พอมีโควิดก็บริษัทก็ปิดตัวลงแม่ก็ตกงานครับ
อืมเมื่อก่อนแม่เป็นพนักงานบัญชี
ใช่ครับ
ก็คือตอนนั้นแม่ทำงานอยู่แม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่
ประมาณ สองหมื่น บาทครับ
สองหมื่นบาทก็เลี้ยงลูกสองคนกับพ่อก็คือโอเคเลยนะทีนี้พอแม่ถูกเลิกจ้างปัญหามันก็เกิดเพราะพ่อมีรายได้เดียว
คุณพ่อเนี่ยปกติเขาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตอนแรกรายได้ก็โอเคอยู่ครับ พอมีโควิดปุ๊บก็รายได้ก็เหลือน้อยเลย
อืม
ทีนี้ก็ปัจจุบันก็คือพ่อก็หารายได้อยู่คนเดียวครับ
ปกติถ้าช่วงไม่โควิดวันวันหนึ่งพ่อจะได้เงินประมาณกี่บาท
อย่างต่ำก็ หกเจ็ดร้อยครับ
อืม สมัยก่อนเนี่ยวินมอไซค์รายได้ดีนะ
ใช่
แท็กซี่เอยอะไรเงี้ยวันหนึ่งห้าหกร้อยอะไรขึ้นหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ยพอโดนโควิดมันก็ลดลง แล้วตอนนี้บ้านนี่ก็ไม่ใช่เป็นบ้านหลังใหญ่อะไรหรอกก็เป็นห้องชุดในโครงการอะไรเอื้ออาทร
ใช่ครับ
แล้วหนูอยู่กันทั้งหมดกี่คนสี่คน
สี่คนครับ
เท่าผ่อนหนูผ่อนเดือนเท่าไหร่
สองพันครับ
สองพันบาทคือเท่ากับเช่าห้อง
อืม
ถูกกว่าด้วย แล้วนี่หนึ่งแสนเนี่ยมันต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ลูก
ดอกเบี้ย สองพัน บาทครับ
ดอกเบี้ย สองพัน บาทต่อเดือนใช่ไหมลูกเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
สองพัน บ้านก็ สองพัน จริงๆบ้านบ้านนี้เนี่ยเขามีรถอีกหนึ่งคันใช่ไหมลูก
ใช่
ทีนี้รถเอาไง
เป็นรถคันแรกของครอบครัวเลยรถคันนี้
อืม
ก็ต้องเอาไปปล่อยครับ
ก็ขายไป
ใช่ เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้
ในขณะนั้นเองไรอันสมัยเด็กน้อยเขาก็ร้องเพลงหาเงินให้ครอบครัว
อื
ว่าไปนะครับผมบอกตรงนี้เลยไรอันและฮัตซามีเป็นเพื่อนกัน
อ้าว
เจอกันมาก่อนตั้งแต่เด็กน้อยประกงประกวดมีงานนู่นงานวัดงานโรงเรียนเจอกันไหม
เจอบ่อยครับ
เจอตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้ยตั้งแต่
หนูเจอพี่อันตั้งแต่สิบ ห้าสิบหก
สิบสองเออประมาณนั้น
สิบห้าสิบหก เจอกันมาแล้วก็วันนี้ได้มาแข่งขันกันแบบจริงๆจังๆเลยนะ
เออ
โลกมันกลมเนาะ
โลกมันกลมนะนะวันนี้เนี่ยเขาก็เตรียมอาวุธของเขามาเพื่อที่จะมาล้มแชมป์โดยการเขาเอาพกมีดสั้นมาด้าน
เนาะ
ระหว่างที่ร้อง
นั่นหมายถึงว่าถ้าแชมป์เผลอ
แชมป์เผลอเขาเสียบเลย นี่คือความคิดของไรอันใช่ไหมลูก
ครับ
เยี่ยม
น่ารักดีนะน่ารักดี
ไม่ ไม่ได้ฟังไงเออค่ะใช่ก็ใช่
เนี่ย มันเหมือนเด็กเนิร์ดนะเด็กเนิร์ด
เออ
ใช่ใช่
เด็กเนิร์ดอ่าก็คือร้องเพลงนี่เขาชอบมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ไรอัน
ตามจริงไม่ไม่ชอบร้องเพลงเลย
เออ
วันนั้นพ่อเปิดเพลงแล้วผมอะเผลอร้องแล้วพ่อก็ได้ยินนะเฮ้ยร้องเพลงได้นี่ แล้วพ่อเขาเป็นนักร้องคาเฟ่เก่าอยู่แล้วเขาก็เลย
อ๋อเหรอ
เขาก็เลยจะสอนแล้วผมก็แบบไม่เอาได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องโดนสอนจนมาถึงปัจจุบัน
เออ
อืม
ไปนู่นไปนี่พาไปคงไปแข่งไปทำอะไรอย่างนี้หมดเลย
ใช่ครับ
เออแล้วสุดท้ายวันนี้มันชอบแล้วยังไรอัน
ชอบครับเพราะว่าเราได้ใช้พรสวรรค์ที่ตัวเองมีเนี่ยได้หา รายได้มาช่วยเหลือครอบครัวครับ
อืม
ก็เลยชอบ
อืมมันชอบที่มันได้เลี้ยงชีวิตด้วยและมันก็มีความสุขด้วย ในระหว่างนี้เขาก็ต้องไม่มีงานร้องเพลงนี่ปกติไปร้องเพลงหาเงินล่ารางวัลอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ได้ก็ได้ส่งน้ำส้มแม่สั่งน้ำส้มมานั่นหนูก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก อะไรอย่างนี้ขายแล้วก็เอาไปส่ง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเอามอไซค์ที่ไหน
มีมอเตอร์ไซค์ของพ่อครับขับวิน
ก็อ๋อเวลาพ่อยังไม่วิ่งก็เอาเราก็ขี่ไปส่ง
ใช่ครับ
อ๋อเขาก็เขาก็ช่วยงานช่วยเหลือทีนี้มันไม่มีงานฮะแล้วก็คือนั่นแหละสุดท้ายมันก็คือต้องใช้ ความสามารถในการร้องเพลงเขาก็ต้องมาสู้วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมไรอัน
ก็พอสมควรครับ
อืม
ลองดูอีกที
ลองดูอีกทีอ้าวไม่รู้ทีนี้เพื่อนเจอเพื่อนใส่ให้เต็มที่นะไม่ยั้งนะไม่ยั้งนะอ้าวโอเคเพลงที่ไรอันจะใช้ร้องคือเพลง
ของโง่อีกสักครั้งครับ
ของโง่อีกสักครั้งเชิญครับ
แล้วพี่ก็ถูกทิ้งแล้วความจริงก็ปรากฏ บอกอยู่บ้านพี่แล้วต้องทนอดเธอเหน็บประชดดูถูกเหยียดหยามมอไซค์แก่ ซ้อนท้ายมีแต่ตัวดำเบื่อพี่ที่มันต้อยต่ำเงินเก็บสักกำไม่มีทำทุน เธอยิ้มหน้าตาเฉยรับว่าเคยไปควงเสียแอบออกไปซดข้าวต้มกันเนี่ยเดินกลับมาเพลียบอกไปทำบุญ คนจนมันเซอ โดนเธอหลอกจนใจพรุน ถีบทิ้งให้พี่จมฝุ่นเหยียบซ้ำเป็นการขอบคุณก่อนไป ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ เคยสัญญาเคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป แต่สวรรค์ต้องมีเงินจ่ายพี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์ ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่ สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้เธออยากเอาไปพี่ไม่ขัดขวาง มันคือข้าโง่ พี่ของโง่อีกสักครั้งให้ถือว่าควายมันจ้างถูกทิ้งกลางทางไม่ต้องกลับมา ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ เคยสัญญาเคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป แต่สวรรค์ต้องมีเงินจ่ายพี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์ ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่ สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้เธออยากเอาไปพี่ไม่ขัดขวาง มันคือข้าโง่ พี่ของโง่อีกสักครั้งให้ถือว่าควายมันจ้างถูกทิ้งกลางทาง ไม่ต้อง กลับมา
เอาละครับ นักร้องนำโชคนะครับ โบครับให้กำลังใจกันหน่อยครับ
ค่ะโบชอบในความใสในความซื่อของของน้อง ตั้งแต่เวลาพูดหรือว่าเวลาร้องแล้วเขาก็มีแบบเทรนเนอร์ดีมากเลยนะ ข้างหลังเขาเชียร์กันสุดฤทธิ์เลยนะคะ ก็พี่โบขอเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ขอให้ทำเอ่อความฝันให้สำเร็จนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โบครับ
Hello Ryan.
อืม
<laughs>
โลนี่เขาให้โลด้วยนะ
Hello. Nice to see you นะ
อืมโอเค again tomorrow นะ
Tomorrow today นะ
Thank you teacher.
อืมขอบคุณซะแล้วบ้าบอ โอเค go away เลย
โอ้ใช่ใช่ เออเป็นเด็กน่ารักนะ ฟังจากที่คุยแล้วก็พูดรู้เรื่องสื่อสารอะไรได้ดี ชอบตรงที่หนูไม่อายทำกินดิ ในเมื่อครอบครัวมันมีปัญหาก็พยายามสู้ทุกอย่าง วิ่งส่งน้ำส้มโน่นนี่นั่น เอามาโพสต์มานู่นนี่นั่น ก็ทำอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งนะลูก แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย สถานการณ์แบบนี้ทุกคนเจอปัญหาหมดลูก มากน้อยก็เจอ กระทบมากกระทบน้อย กระทบทุกคน ก็อดทนนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆเรื่อง
จริงๆแล้วเนี่ยความคิดความดีหน้าที่มันตัดสินกันที่อายุไม่ได้ การที่เราทำหน้าที่เนี่ยนะครับไม่ต้องรอจนกว่าเราจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือมีการงาน ให้เรารู้จักหน้าที่ว่าเฮ้ยเราก็คือคนในครอบครัว ทำเหมือนที่หนูทำมาลูกดีที่สุด เหมือนกับหนูหนูก็คือเด็กตัวอย่างอีกคนหนึ่ง อะไรที่หยิบฉวยได้ทำได้ทำเลย เหมือนเราไม่หมิ่นเงินน้อย อะไรที่เป็นเงินเป็นทองหาให้ช่วยช่วยครอบครัวได้ทำเลย มีกำไรชีวิตอีกต่างหาก ถ้าเริ่มต้นทำวันนี้ได้เปรียบและได้กำไร
ชอบจังเลย เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่พร้อมที่จะปรับจริงๆนะ ดีค่ะ ดีแล้วลูก เคยดูหนู ตามรายการต่างๆ ที่หนูมาประกวด เจอวันนั้นจนมาถึงวันนี้ การร้องเสถียรมาก ต้องบอกเลยว่าเป๊ะมากเลย แล้วพ่อก็เทรนให้เราด้วยใช่ไหมลูก อืม ดีมาก ดีมากเลย ฟังเพลงแล้วมัน โอ้โห มันกลมกล่อมมากอะแล้วไม่คิดว่าเสียงหนูจะทำได้ขนาดนี้เลยนะ แล้วนี่มันเพลงเพลงลูกทุ่งเก่าอะแสดงว่าหนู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 เข้าใจมันแล้วอะหนูหนูบรรลุแล้วต้องบอกว่าบรรลุแล้ว เด็กอายุสิบแปดร้องเพลงรุ่นเก่าได้ขนาดนี้ เหมือนเขาอะ เด็กพวกนี้เป็นศิลปินได้เลย เอาละ ดีแล้วลูก พวกเรา วงการ ลูกทุ่งหรือวงการศิลปินทั่วไปยินดีต้อนรับหนูทั้งสองคน วันนี้ไม่รู้แล้วล่ะ เพื่อนกับเพื่อนเขามาแข่งกันเอง ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วแต่เพื่อนเพื่อนนะจ๊ะขอให้โชคดีจ้ะ
ขออนุญาตเรียนตามความจริงว่าผมเคยเจอเด็กสองคนนี้มา นั่นก็เด็กน้อยนี่ก็เด็กน้อย เจอเขามาในวันนี้แล้วเขามาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งนึงเนี่ย เราเคยเจอตอนที่เสียงเขายังเป็นเสียงของผู้หญิงเลยเสียงเป็นเสียงแหลมๆเลยอะครับ แต่ต้องชมคุณพ่อเลยนะลูกว่าแสดงว่าพ่อเทรนมาดีแล้วหนูฝึกการใช้เสียงมาเป็นอย่างดีแล้วเลือกเพลงมาดีมากๆในวันนี้นะครับคือมันมันลงจังหวะมันพอดีหมดเลยลูก เอื้อนก็ไม่เกินไม่ขาดไม่เกินเลย คืออาหารอร่อยกำลังดีจริงๆแล้วความเป็นธรรมชาติเขาสูงมากจริงๆนะลูก เอาล่ะมีการแทงข้างหลังเพื่อนกันแล้วนะในตอนนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมีประมาทไม่ได้จริงๆนะลูกกลับมาวันนี้แบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ
คือจริงๆก็ชอบ ความมีสไตล์ของเขานะเขาเป็นเด็กที่มีสไตล์การแต่งตัว เนี่ยบุคลิกของเขาทุกอย่างเป็นสไตล์ที่น่าสนใจ ร้องเพลงมีเสน่ห์มาก ชอบเสียงสะอาดสะอ้านฟังสบายและมีพรสวรรค์ ร้องพอดีอร่อย เป็นธรรมชาติ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ให้ระวังไมค์ไม่ตรงปากแล้วก็ไกลปากไปนิดมิติของเสียงมันเข้าไม่ครบ มันจะเข้าแค่กลางกับแหลมเสียงทุ้มมันจะไม่ค่อยเข้า มันจะทำให้เสียอรรถรสต้องระวังวันนี้ถือว่า สื่อสารอารมณ์ได้ดีกับเพลงนี้นี่เหมือนเหมือนกับว่าลงตัวมากกับหนูค่ะ
อืม